สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนนี่เรา มาเสียบยอดนะสะเดาดำนะทุกคนนะ ก็เป็นการขยายพันธุ์อีกอย่างหนึ่งนะ อ่ะ ขั้นตอนเริ่มต้นก็คือเราจะเลือกตอ อ่ะกับกิ่งพันธุ์ทุกคนที่จะมาผสานกันก็คือ ตอนนี้เป็นตอเพาะเมล็ดทุกคนจะมีรากแก้ว ส่วนนี้เป็นยอดของสะเดาดำนะ อ่ะยอดเราก็เลือกมาให้มันแบบ ให้มันใกล้เคียงกันนะทุกคนให้แบบ มีขนาดที่ใกล้เคียงกันแบบนี้พอเราได้ยอดนี้มาแล้วปุ๊บ ก็มาตัดเล็มใบออก กรรไกรไม่ค่อยคมแล้ว อ่ากรรไกรนี้ต้องทำความสะอาดนะทุกคนถึงถึงแบบถึงหน้าตัดจะเป็นดำเป็นคราบอะไรก็ช่างแต่ว่า นี่เราฉีดให้ดูเราฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดนะอุปกรณ์ทุกอย่างคว่ำซะแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคัตเตอร์หรือกรรไกรเราแล้วก็มือเราเองเนี่ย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 ฉีดให้ดูแต่จริงเราฉีดไปแล้วครั้งหนึ่ง ก็อยากให้ทำความสะอาดนะมือนะ อ่ะประมาณนี้ เราได้ขนาดนี้แล้วครับ นี่ <coughs> ตอนนี้ ตอนนี้ส่วนตัวเราคือจะเลือกที่มันแบบตรง นี่เห็นไหมพอมันงอขึ้นเราจะตัดตรงนี้เลย ตัดออกแบบนี้ ส่วนยอดนี้ ก็จะขอที่แบบจะเสียมเราต้องแบบ เป็นปากฉลามอะไรประมาณนี้ นี่เราจะให้ส่วนนี้เขาประสานกันนะทุกคน แสงนิดนึงอ่ะไม่ใช่นี่ส่วนที่ประสานกันจะเป็นส่วนนี้ อ่ะ ก็ เริ่มกันเลย คัตเตอร์นี่ เราจะผ่ากลางลงมา ผ่าขออนุญาตผ่าด้านนี้นะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงคลิปที่ผ่าด้านเดี๋ยวไปนั่งฟังตรงข้ามอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ขออนุญาตผ่าด้านนี้ก่อน ต้องเบาๆนะเพื่อนมีดอ่าใบมีดนี่ต้อง ต้องคมนะ ในระหว่างที่เราผ่าลงไปเนี่ย ต้องระวังมือด้วย เห็นไหมนี่มันจะมีติดตาติดอะไรมันฉลับนิดนึงเห็นไหมนี่ อ่านี่ ประมาณนี้ เนี่ยเอาลงไปอีก ให้มันแบบให้เนื้อให้พื้นที่ให้มันกลืนกันเยอะๆหน่อย อ่ะประมาณนี้ ก็คืออย่าเอามืออย่าเอามือไปสัมผัสโดยตรงนะทุกคนเพราะอุปกรณ์ทุกอย่างนี้เราฉีดแอลกอฮอล์แล้ว นี่ก็มาดูมาวัดวัดรอยแผล จากตรงนี้นี่เราก็จะเฉือน นี่เห็นไหมเราเราวัดมาแล้วนะ ก็จะเฉือน เฉือนสองด้านทุกคน มีดนี่ต้องคมมากหน่อยนะนี่เสร็จแล้วด้านหนึ่ง ปุ๊บก็หันมาด้านนี้ เนี่ยให้มันเป็น ปาก เขาเรียกอะไรอะปากฉลามหรืออะไรไม่รู้ นี่ถ้ามันยังไม่แบบตรงนี้มันเนื้อมันยังออกไม่ไม่เยอะพอ ก็เฉือนลงไปอีก ก็จะใช้เวลาแบบแบบเรียนรู้กันนานหน่อยในตรงแผลนี้แหละเวลาเฉือนรอยแผลตรงเนี้ย ถ้าถ้าครั้งแรกเนี่ยถ้าครั้งแรกส่วนใหญ่จะตะกุกตะกักกันนิดนึงจะไม่แบบ เดี๋ยวขอเก็บมีดก่อน จะแบบว่าจะแบบ แผลไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนี่แผลรอยแผลตรงนี้นะ ส่วนใหญ่เลยแรกๆแบบที่สวนนี้ ก็เป็นกันเยอะเป็นแบบที่แบบ สอนแรกๆเลยก็เป็นนี่ประมาณนี้ทุกคน ก็คือเนี่ยไอ้ไอ้ที่เราแบบทำแหลมๆเนี่ยเราจะเสียบลงไปตรงนี้ อุปกรณ์ที่สำคัญของเราก็มีนี่เทปทุกคนเทปพันกิ่ง เสียบลงไป เสียบนี้คืออ่าเดี๋ยวหันด้านนี้ให้ดู เนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดหน้าตัดอ่าหน้าตัดของอ่ากิ่งพันธุ์มันใหญ่กว่ากว่าตอ ให้เพื่อนเลือกเอาเนื้อเนื้อของอ่าสะเดา นี่แหละเปลือกเปลือกเนื้อของเปลือกสะเดาหรือต้นอะไรก็ช่างที่เราจะเสียบ ให้ให้ด้านหนึ่งให้เนื้อเขาชิดกันด้านหนึ่งส่วนด้านนี้มันอาจจะเลยออกมานิดนึงก็ไม่เป็นไร เห็นไหมนี่เราเสียบเสียบลงไปแล้วนะ เสียบลงไปแบบนี้ ทีนี้เราก็จะพันแล้วทุกคน ทำให้มันนี่ก่อน อุ้ยนั่นนั่นเห็นไหม ขวางกล้อง <laughs> อ่ะพันก่อนพันก่อนพันแบบนี้ก่อน อย่าลืมนะให้เนื้อให้เนื้อเขาแบบ พันตรงนี้ให้แน่นทุกคน อืมอาจจะขวางหน่อยนิดนึงขอโทษที ช้าแล้วช้าแล้ว <laughs> มันไม่ถนัดตรง เรามานั่งหลังกล้องนี่แหละ ก็ก็พยายามให้แน่นนะเพื่อนๆนี่คือแน่นนะอืม ก็ อันนี้ก็ให้กางออก ตอนแรกเราจะแบบพันเป็นเส้นเพื่อให้มันล็อกแน่นไง นี่พัน ตรงนี้เราจะให้มัน ให้เทปมันกางออกเพื่อที่จะดู รอยแผลความสมานของแผล นี่ก็ประมาณนี้น่าจะกันน้ำได้แล้วเพราะเดี๋ยว เราจะไปเข้าโรงอบอีกทีหนึ่งนี่ ให้ไม่ขาดทุกคนเพื่อที่จะมัด มัดนะทีเนี้ย เสร็จแล้วหนึ่งต้น เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าโรงอบแล้วก็ ถ้าแผลตรงนี้สมานก็คือมันจะปูดมาแล้วก็ ยอดด้านบนนี้มันจะเริ่มแตก ก็นี่ก็คือจบ ที่การเสียบยอดทุกคนประมาณนี้ ใช้กับ ทุกอย่างแหละที่เราจะเสียบยอดก็ใช้เสียบประมาณนี้แต่นี้วันนี้เราเสียบยอดสะเดาดำกันเพื่อนนะคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึง ประมาณนี้